สวัสดีครับผม อยู่กับหมีน้อย ชาแนลเก่าครับผม สวัสดียามเช้าครับ มื้อนี้ได้เมนูเด็ดๆ ครับผม คืนไปไทยปูนมาครับ ทีมงานอยากกินไก่นึ่งครับผม อันนี้ของผมชิ้นหนึ่ง ของทีมงานก็ชิ้นหนึ่งครับผม แต่ของผมสิบ่หมักครับ ของผมก็สิว่าจืดๆ ไปเลยครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเฮาสิมาหั่นแล้วก็สินำใส่เครื่องไปปั่นเนาะ แล้วก็พริกสด พริกสดบ่ได้เอามาครับผม มีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดครับ แล้วก็ใส่ที่ผักให้เพิ่นแหน่ของเพิ่น เดี๋ยวหมักให้มันเรียบร้อยครับ เดี๋ยวสินำไก่ไปล้างแล้วก็หั่นเป็นบั้งเป็นบั้ง แล้วก็ว่าสิเอาแกะหนังออกกะสิยากครับผม เพราะว่าผมยังกินมันบ่ได้ครับ ต้องเอาหนังมันออกครับผม เดี๋ยวผมอนุญาตไปล้างก่อนครับ ครับผม ตอนนี้ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สองน่องครับ ของผมทีมน่องหนึ่งครับผม ของทีมงานน่องหนึ่ง อันนี้ก็เครื่องหมักเฮาครับ ก็จะมีต้นไอ้หอมแดง พริกสด แล้วก็ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด อันนี้ต้นหอมครับผม ไป เดี๋ยวสิไปบั้ง โอ้ หลังจากที่อันนั้นมาเรียบร้อยครับผม หั่นผักก่อนครับ อันนี้สิมาให้ทีมงานก่อน เพราะว่าสินึ่งใส่พร้อมกันนะครับผม สินำไปปั่นครับผม โอเคครับ โอ้ย เหี่ยหมด มื้อนี้วันหยุดครับผม หอมแดงครับ โอเคครับผม เรียบร้อยครับผม นี่ครับ มื้อนี้เดี๋ยวเราสิมาบั้งไก่เลยครับ นี่ จริงกันลอกหนังออกเลยได้เด้นี่ มันยากครับ มีดก็บ่ค่อยคมปานใดครับช่วงนี้ บ่ค่อยได้เข้าครัว เพิ่งจะมาเข้าช่วงนี้นะครับ อันนี้จริงเอาอันนั้นก็ได้ ช้อนส้อมครับผมเจาะลงไปครับ ง่ายกว่าครับ จะได้เข้าเนื้อเข้าหนังครับ ต้องลับมีดไว้ก่อน เรียบร้อยครับผมอ่ะ เดี๋ยวสิแบ่งออกอันนึงครับผมให้ อันนี้น่าจะเป็นของผมครับผม ของผมก็จะใส่ ประมาณนี้ละ เครื่อง มันหอมๆมีกินครับผมตัวนี้เครื่องปรุง อาหารไปก่อนครับตรงนี้ ใช่ขาไตมันดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวสิมากินเนี่ย น่าจะจวดจะจ่ายคนไปเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมขอเอาไปปั่นก่อนครับ โอ้ครับตอนแรกว่าสิ ไปปั่นอุ้ยลืมเอาอันนั้นออก ว่าสิไปปั่นครับผมขาหนาเครื่องปั่นครับ งานเก็บไว้ครับผม ตามเอาดีกว่า จะได้หอมๆตามธรรมชาติ ตำแค่พอให้กลิ่นมันออกครับผม มันจะได้หอมๆ แซ่บ นี่ประมาณนี้ก็พอนี่ แค่กลิ่นมันแตกมากเนาะ โอ้มันนี่ว่าวันอาทิตย์ครับ ก็เลยไม่ได้ไปออกกำลังกายงดก่อนมือนึงครับ เอ๊ะเข้ามานี่แหละครับเรียบร้อยครับผมป่ะเดี๋ยวเอาไปหมักกันเลยครับ โอเคครับหลังจากที่ ตำเครื่องมาเรียบร้อยแล้วครับผมก็จะใส่ ตำเครื่อง ใส่เกลือไปหน่อยนึงครับผม เกลือที่สมแล้ว ตามด้วย ซอส โอเค ของใส่หลายครับผม ผงนัวครับ ปลาครับผม ตามด้วย น้ำตาลครับ โอเค ต่อไปอ่ะ นำเครื่องที่เราไปตำมาครับ ลงไปครับผม ง่ายครับ โอ้น่าจะหอมมาก โอ้ เดี๋ยวอยากใส่ถุงกันครับ ตอนนี้เราก็ทำการอันนั้นเลยครับ ลงไปครับ หอมมันหอมครับ มันเข้าเนื้อนะครับ โอ้ เนื้อมันสวยหน่อยโพด โอ้ เสียดาย เสียดาย นี่ครับผม โอเค ก็สิหมักไว้ประมาณสักอันนั้นก่อนครับ นำลงไปครับผม สูตรไผสูตรมันครับ ลอยครับผม โอ้ มันนี่หมักอย่างนะครับ อ่ะ ไปนึ่งเลยครับผม อันนี้ละของทีมงานผมนะครับ อันนี้ละเป็นของผมครับผม นี่ครับ ซองแดงกับตัวอา โอเคครับผม หลังจากที่เปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วครับผม อันนี้ของทีมงานครับผม งาน โอ้ ลืมใส่ใบตอง ใส่ใบตองจะดีครับ ผมอยากใส่ใบตองก็ได้ กวางมันไหลก่อน จะได้หอมๆ ครับ ว่าจะได้นึ่งครับ บ่ได้ต้องมาเสียเวลาครับผม อันนี้ครับ ของผมครับผม โอเค ตายจักหน่อยครับ เดี๋ยวเบิ่งอีกทีหนึ่งครับ ประมาณตอนสุกเลยครับผม เอาละครับผม นึ่งไปสักพักหนึ่งแล้วครับ โอ้ น่าจะสุกแล้วครับผม เบิ่งครับ เดี๋ยวเบิ่งของทีมงานอยู่ข้างล่างครับผม ขออนุญาตจับเอาของผมออกก่อน อันนี้หมักบ่ได้ใส่เครื่องเด้อครับเด้อ โอ้โห ฮ้อนๆ โอ้ ครับ ของทีมงานครับผม โอ้ย ของทีมงานเพิ่นยังบ่ทันสุกปานใดครับ เพราะว่าเพิ่นเพิ่งถึกอันกวดทับไว้ครับ อันนี้เดี๋ยวผมสินึ่งของเพิ่นต่อครับผม เดี๋ยวถ่ายจักหน่อยครับ เดี๋ยวมาเบิ่งของเพิ่นอีกเทื่อนึงครับผม โอเคครับผม โอ้ น่าจะสุกเรียบร้อยแล้วครับผม ปื๊ด เรียบร้อยครับผมสุกแล้วครับผมมาครับอันนี้โอ้ เรียบร้อยครับผมวันนี้ได้ หนึ่งไก่แบบ2สูตรครับผมอันนี้สูตรคุมอาหารของผมครับอันนี้ สูตรของทีมงานของธรรมดาธรรมดาครับขนาดจะ สุกเรียบร้อยครับผมโอ้ได้2สูตรครับวันนี้มาครับวันนี้แซ่บๆน้องกันครับผมจังไดก็ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามครับผมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ได้กันเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ หมีน้อย ชาแนลขอฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม